โอ้ยสั่งมามวนแต่นอสั่งมามวนแต่นอสั่งมามวนแต่นอเสียงพินนี่นอเสียงแคนนี่นอ โอ้ยมันสุขใจแสนเมื่อได้ฟังเสียงแคนไพนอเป่ามา เสียงพินเหมือนเป็นสัญญาตอนได้จากมาว่าอย่าลืมลูกหลาน อ้ายได้ฟังเสียงพิน เมื่อได้ยินเสียงแคนเหมือนได้อยู่แดนแคว้นถิ่นอีสาน ถึงจากมานานแสนนานยังคิดถึงน้องพลานบ้านอยู่วังโพ ถึงอ้ายสิอยู่เมืองหลวงยังคิดฮอดพุ่มพวงด้วยใจซื่อตรง ยามใดคิดถึงอนงจ้างสมัยอ่อนปงมาเป่าแคนกล่อมนอน จำเสียงพี่ได้ไหม จำเสียงอ้ายได้บ่เสียงไพนอสั่งมาดังวอนวอนเสียงนี้คือนักร้องพเนจรผู้เคยกล่อมน้องนอนจนฟ้าแจ้งจางปาง จางปางฟ้าแจ้งจางปางนอนกะสางเจ้าบ่นอนกะสางพี่ยังยอมนั่งเฝ้าตนเจ้ากะไลยุ่งนั่งข้างมุงจนหุงข้าตาจนสักกูหน้ามันขันสวงกันยามเช้า ถึงอ้ายสิอยู่เมืองหลวงยังคิดฮอดพุ่มพวงด้วยใจซื่อตรง ยามใดคิดถึงอนงจ้างสมัยอ่อนวงมาเป่าแคนกล่อมนอน จำเสียงพี่ได้ไหม จำเสียงอ้ายได้บ่เสียงไพนอสั่งมาดังวอนวอนเสียงนี้คือนักร้องพเนจรผู้เคยกล่อมน้องนอนจนฟ้าแจ้งจางปาง จางปางฟ้าแจ้งจางปางนอนกะสางเจ้าบ่นอนกะสางพี่ยังยอมนั่งเฝ้าตนเจ้ากะไลยุ่งนั่งข้างมุงจนหุงข้าตาจนสักกูหน้ามันขันสวงกันยามเช้า
<laughs> โอ้การันตีกำลังมันเลยครับ นักร้องพเนจรครับจาก ลุงแนบนะครับ ลุงแนบแกก็ไปสวรรค์แล้ว ถามอีกวันนี้ ทานข้าวหรือยัง ตังเข้ากระเป๋าไหม สงสัยไหมว่าทำยังไงจะให้ตังไหลเข้ากระเป๋าครับสวัสดีครับผมผู้หมวดอูครับชื่อจริงชื่ออุทัยแก้วสมบัติครับพี่น้องครับ ทุกเช้า มีโอกาส ก็จะมา นำเรื่องราวดีๆ จาก indeemproject มาเล่าสู่พี่น้องฟัง ศัตรู คือหนี้สิน เจ้าหนี้ คือมิตรสหาย ความท้าทายมันต้องพิสูจน์ครับพี่น้องครับ <laughs> เอ้าทำไมผู้หมวดนึกว่าศัตรู คือหนี้สิน เจ้าหนี้คือมิตรสหายความท้าทายคือมันต้องพิสูจน์ทำไมต้องพูดอย่างนั้นครับ เพราะอะไร ศัตรูมันก็คือ หนี้สินหนี้สินของเราก็คือศัตรูศัตรู เมื่อหลายพันปีที่ผ่านมา จำได้จากหนังสือเล่มหนึ่ง เขาบอกว่า ชายคนหนึ่ง เขาเรียกว่า ใช้ชีวิตแบบประมาท ปกติเขาก็มีครอบมีครัวอยู่ อยู่ๆเขาเรียกว่าใช้ชีวิตแบบประมาท กินฟุ่มเฟือยอยากกินอะไรก็อยากกินอยากหาอะไรก็ได้หาโดยเลยครับ ใช้บัตรเครดิตก็เรียกได้เครดิต สุดท้ายไปครับ เจ้าของก็มาทวง พอทวงไปทวงมากัน ไม่มีจ่าย คือมันหาไม่ทันรายได้ รายได้ มันไม่พอกับรายจ่ายสุดท้ายก็ต้อง หนี หนีหนี้ กลายไปหนีไปอยู่นู่นครับ แถว ก็โดนจับ จับขายไปเป็นทาส ที่ซีเรีย พอกับค่ายซีเรียสุดท้ายก็หาวิธีการว่าทำยังไงตัวเองจะต้องไม่ต้องเป็นทาส ก็คือตอนนั้นตัวเองไม่มีอิสรภาพ ไอ้ตัวหนี้สินนี่แหละครับที่ทำให้พวกเราไม่มีอิสรภาพ แล้วทำยังไงเราถึงจะมีอิสรภาพ นี่ครับ indeemproject เขาจะพาพี่พาน้อง หลายๆคนอยู่ใน indeemproject เนี่ย เขามีอิสรภาพทางด้านการเงินด้านเวลา ดูคนนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ คุณยศจันทนาเสวี หกสิบห้าล้านครับ จาก indeemproject ตัวอย่างเห็นเห็น ให้เห็น ตัวอย่างให้เห็น เขาทำอะไร สูตรหนึ่ง สอง สาม หนึ่งคือเริ่มต้นให้ได้โดยไม่มีเงื่อนไข นะ เงื่อนไขอะไรที่จะมามาเป็นหนูไม่มีเงินหนูไม่มีเวลานู่นนี่สักแบบ อันนี้ เอาออกไปกำแพงอย่ามากั้น เริ่มต้นให้ได้ เริ่มต้นตั้งแต่ ก็คือผู้ง่ายคือเริ่มต้นได้ได้หมายความว่าไงทุกคนสามารถทำได้ราคาแพงไหมไม่ก็ไม่แพงอ่ะ สามพันกว่าบาทพี่น้องคิดว่าแพงไหมมันก็ไม่แพง เออบางคนมีสตางค์หน่อยหมื่นกว่าบาทแพงไหมไม่แพง เออบางคนแสนกว่าบาทแพงไหมไม่แพงอ้าวบางคนเริ่มต้นได้ เมื่อเริ่มต้นได้ไหมครับ อย่างที่สอง เขามีสูตรหนึ่งสองสามนะแต่อันนี้เสริมอีก ว่าเราจะทำยังไงมันทำไมคือศัตรูแล้วทำไมคือ เจ้าหนี้คือมิตรสหายเขาเป็นยังไงแล้วความท้าทายมันต้องพิสูจน์ใช่ครับ อย่างที่สองคุณทำได้ไหมทำได้ไหมเห็นจากไหนพวกหมดออกมาไลฟ์สดคือข่อยในไรบอ คุณกดไลค์กดแชร์คุณมีโทรศัพท์ใช่ไหมคุณโทรศัพท์คุณกดไลค์กดแชร์กดได้บอเออเฮ็ดได้เออ อย่างที่สาม เมื่อ ทำได้ เมื่อเริ่มได้อย่างที่สามได้ไวบอ ได้เยอะไหมเยอะไหมเอาวันศุกร์ที่ผ่านมาสตังค์เข้าแล้วหลายๆคนที่ผ่านมาก็แสดงความยินดีด้วยสตังค์เข้าแล้ว อ่าได้มากไหมมากขนาดไหน มีตั้งแต่รายวัน รายเดือน รายวันก็คือ bonus cycle อืม รายวัน bonus cycle รายเดือนก็คือเมื่อพี่น้องถึงตำแหน่งมนุษย์เงินล้าน millionaire พี่น้องก็จะได้เงินเดือนจากนั้น เอา หนึ่งสองสามแล้ว สามที่นี่หมายความว่ากรณี เริ่มได้ทำได้ได้ไวได้มากได้เยอะ อย่างที่สี่ครับ เมื่อได้ขนาดนี้แล้วทำไง มันได้นานไหม นี่ครับได้นาน สี่ปีที่ผ่านมาคุณยศ หกสิบห้าล้านพี่น้องว่านานไหม ขนาดผมทำเล่นๆนะ ครึ่งล้านพี่น้องครับ ผมทำเล่นๆครึ่งล้านทำเล่นครึ่งล้านยังไงก็คือหมายความว่า ปกติเขาเขาทำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เขาเอาตาราง อินดีมยี่สิบสี่ชั่วโมงเข้าไปในชีวิตแต่ผมทำช่วง จากเช้า ก่อนประมาณสักเจ็ดแปดโมงเก้าโมงประมาณเนี้ยแค่นั้นไม่เกินครึ่งชั่วโมงผมทำแค่นั้น ทำเล่นๆนะมันก็ได้เล่นๆครึ่งล้านครับพี่น้องครับ <laughs> อ้าว อย่างเมื่ออย่างที่สี่และอย่างที่ห้า อย่างที่ห้าถูกกฎหมายไทยครับ นี่ถูกกฎหมายไทยแน่นอน indeemproject ถูกกฎหมายไทย ผมยกเมื่อกี้พี่น้องชอบกินกาแฟใช่ไหม นี่ ชอบกินกาแฟ หรือพวกสกินแคร์ นี่คือสิ่งที่พี่น้องเริ่มต้น เริ่มต้นในการที่อยากจะกินกาแฟ เริ่มต้นที่อยากจะดูแลสุขภาพ พอเริ่มต้นได้ พันกว่าบาท หมื่นกว่าบาท หรือเริ่มต้นแสนแล้วแต่ พี่น้องก็เลือกเอา อยู่ที่เขาเรียกอะไรกำลัง พออยู่ที่กำลังเสร็จปั๊บทีเนี้ยทำยังไง ไอ้ศัตรูหนี้สินเรามันจะหาย นี่ครับ คุณยศหกสิบห้าล้านก็ปลดหนี้ภายในสี่เดือน ผู้หมวดแม่นแล้วผู้คุณยศเขามีนั่นนั่นเขามีจังที่เขามีประสบการณ์มายี่สิบกว่าปีเราหนุ่มบ่มีประสบการณ์ สิ่งนี้เราต้องศึกษาเราต้องเรียนรู้ ไม่มีใครขับจักรยานมาจากท้องพ่อท้องแม่หรอกครับ มีไหมคนเกิดมาปั่นจักรยานจากท้องพ่อท้องแม่บ่มีเลยหรอกบ่มีเลยหรอกครับ อืม <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการเรียนรู้ แล้วลงมือทำ ลงมือทำ ทำทันทีแล้วทำให้ถูกวิธี ลงมือทำลงมือปฏิบัติแล้วพี่น้องก็จะได้ผลลัพธ์จากนั้น อย่างที่ห้า เมื่อกี้ถูกกฎหมายไทยแล้วอย่างที่ห้า อ่ะอย่างห้าแล้วอย่างที่ห้าอย่างที่หก ห้า ห้าอย่าง อันที่หกก็คือ <coughs> มีคุณนี้ครับ เขาเรียกว่าคีย์แมนครับ คุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน ดูแลคุม คุมใครคุมพวกเราเหมือนครับ <laughs> อันภาพหลังนั่นนะผมไปที่เขาเรียกว่า ดีโชว์อะไรนะ ดี ซี โชว์ที่อิงฟ้ามหาชนการแสดงเนาะเพราะฉะนั้นศัตรูคือหนี้สิน เจ้าหนี้คือมิตรสหาย เจ้าหนี้คือมิตรสหายก็คือหมายความว่าเรามีเครดิต เครดิตก็คือเราไปยืมตรงไหนเขาให้เครดิตนั่นก็คือมิตรสหายเรา เพราะนั้นวิธีแก้เราก็กลับไปไปบอกเขาไปอ้อนวอนเขาบอกว่าเราอะให้เวลาเราทำมาหากินหายใจได้ก่อนนะแล้วเราทยอยคืน ใช่บางเจ้าเขาด่าเรา บางเจ้าเขาให้โอกาสเรา เจ้าหนี้ทุกคนอยากได้แต่ตังค์คืนทั้งนั้นแหละครับเออแล้วไม่มีใครอยากเป็นหนี้หรอกครับ เป็นหนี้เพราะค้ำประกันก็มีผมก็เป็น ไปจ่ายสตังค์ให้รุ่นน้องสี่แสน ในการค้ำประกันทุกวันนี้ยัง ตามทวงอยู่เนี่ย <laughs> แล้วผู้หมวดจะพูดมาทำไมก็บอกแล้วไง ศัตรูคือหนี้สิน เจ้าหนี้คือมิตรสหาย ความท้าทายมันต้องพิสูจน์ วันนี้ผมผู้หมวดอูก็นำเรื่องราวดีๆ จาก indeemproject มาบอกมากล่าว หวังว่าหลายท่าน คงนำไปเป็น หนึ่งเป็นกำลังใจ สองเป็นแนวทางเอ๊ะผู้หมวดขนาดเป็นตำรวจเราคือเหตุ เหตุเพราะหยังทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรแล้วมันได้อะไร ได้แล้วได้สุขภาพ ได้สังคม ได้ประสบการณ์ ได้การเรียนรู้ได้สตังค์เจ้าว่าเอาบอกพี่น้องครับ <laughs> ดีก็ยุ่งซื่อๆแต่ที่ทำก็คือมันไม่ถูกกฎหมาย มันไม่ผิดกฎหมาย สิ่งที่ทำมันไม่ผิดกฎหมายและทำง่าย ได้ไวได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ พี่น้องทำยังไงเราจะ เป็นอิสรภาพทางด้านการเงินด้านเวลา เพราะฉะนั้น indeemproject คุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยล้านคือคำตอบ ที่พี่น้องหลายๆคนจะต้อง ศึกษา หาวิธีการว่าทำยังไง ตัวเองจะสามารถ ปลดหนี้ได้ ตัวเองจะสามารถจะทำบุญได้ หลายๆท่านจงโชคดี มีเงินล้าน จะอยู่ในบ้านหรือออกจากบ้านให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋าทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>